เป็นเคสกรดไหลย้อนเป็น
ใช่กรดไหลย้อนเป็นผู้ชาย
ลูกค้าเป็น ผู้ชาย
ผู้ชายแล้วก็เป็นนานมากเป็นมาเป็นปีโอ้โหเป็นมาเป็นปีจนเขาผอมอ่ะคือพอเป็นเพราะว่ากรดไหลย้อนมันกินไม่ได้คือหาหมอแล้วกินยาแล้วอาหารเสริมต่างๆเนี่ยก็ทานอยู่
นานมาก อื ม กินไม่ได้ไงคะ อืม
เยอะมากแล้วแล้วก็พอจะมาหาทานของเราเนี่ยเพราะว่าไอ้ที่ทานมาทั้งหมดเนี่ยมันก็คือยังไม่ดีขึ้นแล้วเขา
อืม
กรดไหลย้อนเนี่ยพอมันเป็นเนี่ยมันจะจุกอกมันแสบอกใช่ไหมแล้วมันก็จะอิ่มเร็วใช่ไหมคะแล้วก็จะทานอะไรไม่ลงไม่อยากอาหารแล้วก็จะผอมลง
อืม อ๋อ
เขาก็จะผอมลงเรื่อยๆเขาบอกเนี่ยเขาน้ำหนักลดไปเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ยเขาบอกเขากลุ้มใจมากจะหาอะไรทานมาแล้วพอมีอธิบายให้ฟังว่า
ค่ะ
อาเจลเนี่ยมันช่วยเรื่องระบบทางเดินอาหารทั้งหมดนะ
อืม
คือพอเดี๋ยวมันปรับสมดุลให้คุณเนี่ยมันแก้เรื่องกรดไหลย้อนเรื่องกระเพาะอาหารมันจะช่วยเรื่องการดูดซึมของคุณเนี่ยได้สารอาหารดีๆขึ้นเดี๋ยวหน่อยคุณทานได้คุณก็จะน้ำหนักเพิ่มคุณก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นหลับสบายตอนนี้หลับไม่ไม่ลงสิบีก็ถามเนี่ยสงสัยคงหลับไม่ค่อยลงอะไรเงี้ยเขาบอกใช่มันหลับไม่ได้อย่างเงี้ยคือนอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้มันก็ผอมลงผอมลงอ่ะใช่ไหมคะบีบอกอันนี้ก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุนะเอ่อของบีเนี่ยไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลา
อืม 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 ค่ะ อื
อ่าแล้วพอเขาจะสั่งอ่ะเขาก็จะบอกว่าแล้วเขายังกินของเดิมเขาได้อยู่ไหมที่เขาซื้อคือเขาซื้อใช่คือเขาซื้อมาแล้วเสียดายตังค์ไง
ม อืมแสดงว่ามีมาเยอะ
เสียดายตังค์ก็เออ
แล้วเขามีบอกมั้งไหม
นี่เขาก็บอกมีเห็ดหลินจือแต่บีถามบอกว่าไอ้ที่กินมาทั้งหมดเนี่ยไม่ดีขึ้นจะกินต่อไปทำไม
อืม อืม
แล้ว แล้วแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นเพราะของบีแล้วคุณจะรู้เหรอว่าคุณกินทุกอย่างแล้วมันดีเพราะอันไหน
อ่า อ
ดังนั้นระหว่าง
อ๋อ
ืม
ที่ทานอาเจลเนี่ยคุณควรจะหยุดเรื่องทุกอย่างนะเพื่อจะได้รู้ว่าเออของอาเจลนี่มันช่วยคุณได้จริงเงี้ย
อื ม เคส
อืม
เขาก็เลยอย่างละครึ่ง
ที่ ไม่ค่อยกล้าอ๋อ
บีก็โอเคงั้นเอาไปอย่างละครึ่ง สองพันเจ็ดเนี่ยเอาไป exo สิบห้าแล้วก็ green สิบห้าใช่ไหมคะ
สิบห้าซองกรีนสิบห้าซอง
หายไปบีก็ลืมไปแล้วส่งไปหายไปเจ็ดวันโทรกลับมา
อ๋อ
บีบอกว่าแล้วตกลงกินแล้วเป็นยังไงเขาบอกเออช่วงกินวันสองวันแรกๆผมหยุดทุกสิ่งอย่างเลยนะเออมันดีจริงนะผมหลับสบายขึ้นเออผมไม่
อืม อ๋อ
อืม
แสบหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเออมันดีขึ้นจริงแต่คราวนี้ผมก็เสียดายของเก่าไงผมก็ไปเอาของเก่ามากินอีก
อืม
เขาบอกว่าเออพอมันกินคู่กันแล้วมันไม่ได้เหมือนตอนกินของคุณอย่างเดียว
อื
อ๋
นะ
ม
มีอย่างนี้นะอยากทดลองเขาบอกเอางี้คือตอนนี้ผมรู้แล้วว่ากินของคุณเนี่ยอย่างละเนี่ย
อ อ่าโอเค
คู่กันเนี้ยโอเคแต่ผมอยากบำรุงให้มันฟื้นเร็วๆอ่ะคุณให้ผมกิน
อ๋อ
อืม
อะไรเพิ่มอีกอย่างได้ไหมอยากกินเพิ่มไงไม่งั้นอีจะไปรื้อของเก่ามากินอีกนะบีก็เลยบอกงั้นเอาอูมิไป
อ๋อ
นะ
โอ้ แล้วพี่บีแนะนำอูมิเพราะว่าสาเหตุอะไรคะที่ว่า
ย้อนนะคะ คือร่างกายเขาเนี่ยเสื่อมมานานมากใช่ไหม
อื ม
จนโทรมจนนอนไม่หลับจนกินอะไรก็ไม่ลงแล้วแล้วน้ำหนักลงไปเรื่อยๆอ่ะโอเคอันนี้ชุดดีท็อกซ์ของเรานะชุด Exo Green เนี่ยมันช่วยปรับระบบทางเดินอาหารก็จริงแต่ทีนี้การจะไปซ่อมแซมเซลล์เสื่อมทั้งหลายแหล่เนี่ยนะดีก็ว่าได้อูมิเนี่ยน่าจะดีที่สุดที่จะไปอ่าที่เร็วขึ้นนะไปช่วยกันฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็เขาก็เนื่องจากว่าเขาทานสองอย่างนั้นได้ผลแล้วไงเขาก็เชื่อแล้วว่าโอเคอันนี้จะต้องช่วยเขาให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็
อื ม เร็วเร็วใช่ไหมคะ อืม อืม
เขาก็สั่งใช่จ้ะ
ทานอีก